พี่มี่คะเหมือนกับได้เป็น
ค่ะ
brand ambassador ตัวนี้เป็นไงบ้าง
ก็ดีค่ะก็รู้สึกดีแบบเหมือน เราก็มีแบบ มันใกล้วันงานแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีตัวผลิตภัณฑ์ที่เข้ามาแบบเสนอค่อนข้างเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบอาจจะแบบอยากจะช่วยดูแลตัวเราด้วยอะไรเงี้ยแต่พอมีตัวนี้เข้ามาแล้วก็เขาก็แบบเหมือนลองแบบให้เรามาใช้ก่อนอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกดีอะไรเงี้ยก็เลยตอบตกลงคุยกันถูกคออะไรเงี้ย
ค่าตัวนี่กี่หลักได้
โอเคอยู่ <laughs> โอเคค่ะแล้ว
เจ็ดหลักได้ไหมพอ ประมาณนั้น
โอเคโอเค
เหมือนรับทรัพย์เก็บเงินเตรียมงานแต่ง
ช่วงนี้ก็ช่วงทำงานเก็บเงิน
เพราะหลายคนเป็นห่วงว่าใกล้จะวันวิวาห์ในเดือนหน้าแล้วแต่พี่เอมมี่กับพี่ฟิกก็ยังรับงานกันอยู่เลย
ก็ตอนแรกก็คือเหมือนแบบเราก็แบบ เหมือนเรา กักคิวไว้แบบใกล้วันแล้วเราก็จะแบบแต่พอแบบใกล้ พอมันใกล้ขึ้นเราก็แบบแล้วกักไว้ทำไมก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยก็แบบก็ต้องทำงานแบบปกติอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบรับงานเหมือนเดิมตอนแรกอะกักไว้ว่าแบบไม่อยากทำงานสบายๆแต่พอนั่นเสร็จแบบดูมันสบายไปอะไรเงี้ยก็ไม่ได้มีอะไรทำอะไรขนาดนั้นเราก็ทำงานกันเหมือนปกติแล้วก็ยังคงแบบ เตรียมงานไปทำงานไปอะไรเงี้ยกลัวไหมคะว่า
ตอนนี้ในส่วนของการเตรียมงานยังกังวลอะไรเป็นพิเศษบ้างไหมครับ
ก็จริงๆก็ไม่ค่อยกังวลอาจจะเป็นเรื่องอย่างที่เคยบอกเรื่องแขกรายชื่อที่เราจะต้องคอยแบบ นึกใครได้ก็จดแล้วก็พิมพ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็กลัวว่าการ์ดบางการ์ดอาจจะไม่ถึงมือใครหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็จะพยายามส่ง message ไปก่อนเลยว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวจะมีการ์ดนะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบบางคนแบบคือรู้ว่าแบบอย่างสมมติว่าเราไปงานแต่งใครเราก็กลัวว่าแบบเดี๋ยวจะไม่มีใครว่างหรือเปล่าเราก็จะบอกวันเขาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่มี่ดูเหมือนหลายคนคาดหวังว่าเป็นงานยักษ์หรือเปล่า
ไม่ได้ยักมาก ก็ปกติปกติอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าก็พยายามที่จะแบบให้เป็นงานที่แบบ สบายๆ คือเราก็บางทีเราก็อยากจะให้คนที่มาแบบ คนที่เป็นเพื่อนเรา คนที่อยู่กับเรามาอะไรเงี้ยแบบมาแล้วก็ได้ฉลองด้วยกันมีความสุขด้วยกัน
จริงงบที่วางไว้มีบานปลายไปหรือยังคะพี่ที่เตรียมไว้
ไม่มีไม่มีเพราะว่าเหมือนเราก็ดูดูกันมาแบบอาจจะเพราะว่าเรามีเวลาเตรียมตัวค่อนข้างนาน แล้วก็อะไรที่เราตอนแรกเราอาจจะแบบว่าโอ้โหอยากได้นั่นอยากได้นี่แต่แบบพอนั่นจริงๆเราก็ดูว่าอะไรที่ไม่จำเป็นเราก็ตัดออกบ้าง หรืออันไหนที่เราอยากจะได้จริงๆเราก็ยอมหรืออะไรเงี้ย
อย่างล่าสุดงานพี่เติ้ลไปแล้วก็เป็นแม่งานด้วยยังเห็นความผิดพลาดอะไรในงานนั้นบ้างไหม
ก็จริงๆไม่ว่าทุกงานมันก็ต้องมีอะไรที่แบบเกิดขึ้นอะไรเงี้ยแต่เราก็จะแบบอันนี้ต้องแบบคือแขกเขาเยอะ เราก็แบบเราต้องลงมาเร็วๆนะอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่เราจะได้ถ่ายรูปกับทุกคนแล้วก็แบบบางทีมันก็อาจจะทำให้งาน late บ้างเราก็แบบเราต้องทำยังไงแต่ทุกปัญหาที่เราเจอเราก็แบบเราไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงมันเหมือนแบบก็ต้องเจอแบบนี้แหละอะไร
แสดงว่างานเราก็หมูแล้วเนาะ
<laughs> เหมือน
ก็คงมีปัญหาแหละแต่ไม่รู้ว่าจะเจออะไร
ดูตัวอย่าง พี่เอมมี่ค่ะแล้วอย่างนี้จะหยุดพักงานจริงๆก่อนวันแต่งงานจริงๆเนี่ยกี่อาทิตย์เนี่ย
จริงๆก็ยังรับงานจนถึงวัน จนใกล้ๆเลยอ่ะ
ต้นเดือนเหรอ
ตอนต้นเดือนก็ยังทำงานอยู่อาจจะแบบประมาณ3 วันอะก่อนงานอะที่ไม่มีงาน
กลัวแบบว่าจะแบบโหมงานเกินไป
แต่ว่าไม่ได้เป็นงานที่แบบหนักอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนปกติแต่ว่าที่ไม่ได้อาจจะแบบสัก 3-4 วันก่อนงานที่ไม่ได้รับเพื่อเผื่อแบบไปดูที่งานแล้วก็พักผ่อนนิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ไม่ได้ จะพักอะไรมากคือแบบเหมือนแบบมันก็ไม่ได้เป็นงานที่แบบโหห้ามทำอะไรก่อนอะไรเงี้ยมันก็เหมือนใช้ชีวิตปกติ
เรื่อง เรื่องชุดนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ก็เหลือแบบ อาจจะเป็นชุดไทยอะไรเงี้ยค่ะก็มี fitting อะไรอย่างเงี้ย
มีทั้งหมดกี่ชุดคะในงาน
อย่างงานคือก็คือแบ่งเป็น2 วันวันมั่นก็จะมีชุดไทยกับชุดยกน้ำชา
อืม
แล้วก็วันแต่งก็จะเป็นชุด แต่งกับ after party
อ่า
ณตอนนี้อารมณ์ตื่นเต้นขนาดไหนแล้วพี่
ไม่อาจจะแบบว่าเรื่องกังวลมากกว่าว่าแบบ อันนี้จะออกมาดีไหมหรืออะไรเงี้ยแล้วก็ยังมีแบบเรื่องของอาหารอย่างไปงานพี่เติ้ลก็ไปเดินชิมว่าเฮ้ยร้านนี้ดีอะไรเงี้ยก็เหมือนแบบเพิ่มร้านขึ้นมาบางทีก็ลดอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเหมือนแบบก็ยังเคาะเลือกอยู่อะไรเงี้ย
อย่างเราเองก็ทำเบเกอรี่ด้วยพี่เอมมี่จะเอาไปให้แขก
อาจจะมีในงานมั่นอย่างเดียวงานจริงคงเยอะเกินทำไม่ไหวอะไรเงี้ยค่ะ
กับคุณซีมีแบบเตรียมงานมี ความคิดเห็นขัดกันหรือว่าแบบไม่ตรงกันบ้างไหม
ไม่ค่อยมีเพราะว่าคุณซีเขาเป็นคนแบบค่อนข้างตามใจเขาก็ไม่ค่อยเหมือนแบบเราเลือกมาแล้วสมมติว่าเหลือ2 choice สุดท้ายเราก็จะแบบว่าเอาอันนี้เหลืออันนี้เขาก็จะแบบเอาอันนี้เขาก็จะช่วยเคาะให้อีกทีนึง
เรียกว่าแล้วแต่พี่เอมมี่เลย
เขาก็ส่วนใหญ่เขาก็จะแล้วแต่ แล้วก็บางอย่างที่เขาเข้ามาเขาก็จะมีส่วนเกี่ยวกับดอกไม้อะไรเงี้ยเขาก็จะแบบชอบแบบนี้แบบนี้อะไรเขาก็จะมีบ้าง
เราต้องเข้าคอร์สอะไรไหมคะตอนนี้
จริงๆก็ต้องเริ่มแล้วแหละแต่ก็ยังถ่ายละครอยู่ก็เลย
จองคอร์สอะไรไว้ไหมคะผิวหรือน้ำหนักหรืออะไร
ก็มีคอร์สอยู่แต่ว่าแบบเหมือน แหม่มจ๋ายังถ่ายอยู่แล้วแบบมันแดดร้อนอะไรเงี้ยเราก็เลยยังไม่ได้เข้าคอร์สแบบกลัวแบบเข้าคอร์สก็ต้องตากแดดอยู่ดีก็เลยเดี๋ยวใกล้ๆแป๊บนึงแต่ก็ยังไปอยู่แต่อาจจะไม่บ่อยมาก